เช้านี้เราก็กำลังจะไปออกรอบกันนะคะ
เป็นสนามที่ตีบ่อยมาก
ฮัลโหลเพื่อนๆ วันนี้นะคะ มิมมา Stay and Play กันที่ Tinidee Hotel Bangkok Golf Club ค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย โรงแรมนะคะ ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างสนามกอล์ฟชื่อดัง 2 สนามเลยนะคะ นี่ก็คือ Riverdale Golf Club ค่ะ ส่วนนี่ก็คือบางกอก Golf Club มาดูห้องพักของเรากันบ้างนะคะ ห้องกว้างขวางมากๆเลย และวิวของห้องเราก็คือสนามกอล์ฟบางกอกนั่นเอง เวลานี้นะคะเราก็อยากจะพักผ่อนนิดนึง เรามากันที่ D Health Massage นะคะ มานวดกันก่อนเพื่อความผ่อนคลาย พรุ่งนี้จะได้ตีกอล์ฟกันแบบชิลๆไปเลยค่ะ นี่นะคะเป็นห้อง private ของเรา เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ วันนี้เราลงโปรแกรมเป็นนวดแผนไทยนะคะ 1 ชั่วโมง นวดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวเย็นกัน นี่คือเครื่องดื่ม signature ของที่นี่เลยนะคะ ชื่อว่ามายา อาหารเย็นมาแล้วนะคะ น่าทานมาก อันนี้คือ signature ของที่นี่เลยนะคะข้าวมันไก่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งเลยก็คือจ้อปูค่ะ โอ้โห Good morning ค่ะ เช้านี้เราก็กำลังจะไปออกรอบกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
5:45
โอเค ที่สนามกอล์ฟกันแล้วนะคะ บรรยากาศดีมาก นี่คลับเฮาส์สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มิมมาที่นี่เหมือนกัน เรากำลังจะไป tee off แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกแรกของเราจะเป็นยังไง
สวยค่ะ สวยค่ะ
พี่ปายฮิฮิฮิ
โอ้โห
หลุมที่สองนะคะ พี่ปายตีก่อนเลย
โอเคแฟเบจ้า สวยค่ะนะ
ฮัลโหล โชว์วงสวิงหน่อยค่ะ โอ้นิดเดียว สวย
สวยมากเลย ลูกลอยมาก
สวยมาก
สวยค่ะ
วันนี้สนามสวยตีดีมากค่ะ แดดเริ่มออกแล้วนะคะ แล้วก็แปะแผ่นกันแดดเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูก่อน โอ้ สวยค่ะ หลุมที่ 4 ค่ะ
301 หลาจ้าระยะ 301หลา
300 หลา
สวยค่ะโอ้โห
วันนี้เราใช้ลูกมิซูโน่นะคะ
ตอนนี้กำลังจะพัดพา เบา
สวยมาก เก่งมากค่ะ
ออนค่ะออน
เย้ สุดยอดเลยครับ กึก โอ้โห สุดยอดค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้โอเค
เฮ้ย ชอบไหม
วันนี้ออกหัวไม้ดี สนามดีมาก
สนามเป็นไงคะ
สนาม
หญ้าดีโคตร
จริงๆเป็นสนามที่ชอบมากๆ แล้วก็เป็นสนามที่ตีบ่อยมากที่จะยากนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะแบบทรายมันจะดักค่อนข้างเยอะ
โอเค
แล้วก็มีน้ำอีก
ไปค่ะคุณทอม คุณทอม หลุม 17 แล้วค่ะ
โอ้โหสองออนค่ะ สวยมากค่ะ
หลุมนี้นะคะ เราพัตเบอร์ดี้นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ประหลาดใจมาก เดี๋ยวมาดูกัน
เก่งมาก nice par
5-1 5-1
ค่ะ
หลุมสุดท้ายนะคะ บี้คิดว่าจะตีกี่ครั้ง
สาม
3 ครั้ง
tee off อ่ะสองครั้ง
<laughs> พี่ปายตีกี่รอบจ๊ะ
4ค่ะ
4 อ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เดี๋ยวมาดูอ่ะพี่ทอมกี่ครั้ง
Maximum
แม็กซิมัม <laughs> โดนดีมาก เอ้ย เสียงดีมากค่ะ โห
ลูกนี้ลากดีจัง
สุดยอด ไปซ้ายกับผม
โอ้โห โอ้โห สวยจัด
เย้
ไปสี่ออนนะตามที่สัญญาไว้
ลงแล้ว
โอ้ย โห ใช่เพราะเมื่อกี้เขาบอกว่า9 หลุมทำได้
โอเค
Locker Room นะคะ มีไดร์เป่าผม มีกระจกเรียบร้อยเลย เรียบร้อยนะคะ ออกรอบวันนี้ นี่ สกอร์เท่าไหร่คะของพี่จินอะ
118
สกอร์ของมิมเท่าไหร่คะ
52กับ59
โอเค ตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะสำหรับวันจันทร์กินฟรี 1,500 บาทเท่านั้น ที่นี่นะคะเขาก็ไม่ได้มีแค่ส่วนที่เป็นโรงแรมกับสนามกอล์ฟนะ ชั้น 2 ก็จะมียิมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคลาสต่างๆ แล้วก็ระบุไว้ข้างหน้าที่ reception ว่าจะมีคลาสอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คลาสต่างๆ เขาก็จะมีวันเวลาบอกด้วยว่าจะมีคลาสอะไรกี่โมงนะ สำหรับ Stay and Play นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะทริปนี้สนุกสนานมาก ๆ เลย เพราะว่าเราได้มาพักที่โรงแรมแล้วก็ได้มาตีกอล์ฟด้วยนะคะ ประทับใจมากค่ะ รับรองว่าโอกาสหน้าเราจะต้องมาตีกอล์ฟที่ Riverdale อีกแน่นอนสำหรับคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ให้มิมด้วยนะคะ บ๊ายบาย